ก็พระไตรปิฎก สำหรับประชาชน เป็นพระไตรปิฎกย่อเล่ม2เกี่ยวกับวินัยของภิกษุ 5 อเจละกวรรค วรรคว่าด้วยชีเปลือยเป็นวรรคที่5มี10สิกขาบท สิกขาบทที่1ห้าม ยื่นอาหารด้วยมือให้ชีเปลือยและนักบวชอื่นๆ ขนม เกิดขึ้นแก่สงฆ์ อย่างเหลือเฟือ พระผู้มีพระภาคจึงทรงโปรดให้พระอานนท์แจกเป็นทานแก่คนอดอยาก พระอานนท์จึงแจก มีนักบวชนอกศาสนา ที่เป็นผู้หญิงมารับแจกด้วย เผอิญให้เกินไป1ก้อน แก่นักบวชหญิงนั้น ด้วยเข้าใจผิด พวกเขาเองก็เลยจึงล้อกันว่าพระอานนท์เป็นชู้ของหญิงนั้น และภิกษุรูปหนึ่งฉันเสร็จ ก็เอาข้าวสุกคลุกเนยใสให้แก่ อาชีวกะผู้หนึ่ง มีผู้เห็นว่าไม่เหมาะสม เพราะการยื่นให้ด้วยมือแสดงคล้ายเป็นศิษย์ หรือคฤหัสถ์ประเคนของพระ กลายเป็นที่ จะกลายเป็นเหยียดตัวเองลงเป็นคฤหัสถ์ พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทห้าม ให้อาหารแก่ชีเปลือย แก่ ปริพาชก แก่ปริพาชิกาด้วยมือของตน ทรงปรับอาบัติปาจิตตีแก่ภิกษุผู้ล่วงละเมิด สิกขาบทที่2ห้ามชวนภิกษุ ไปบิณฑบาต ด้วยแล้วไล่กลับ พระอุปนนทะสักยบุตรชวนภิกษุรูปหนึ่ง ไปเที่ยวบิณฑบาตด้วยกันแล้วไล่เธอกลับ พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามทำเช่นนั้น ทรงปรับอาบัติปาจิตตีแก่ภิกษุผู้ล่วงละเมิด สิกขาบทที่3ห้ามเข้าไปแทรกแซง ในสกุลที่มีคนสองคน พระอุปนนทะสักยบุตรเข้าไปในสกุลที่สามีภรรยาเขานั่งอยู่ด้วยกัน ได้ภิกษาแล้ว สามีไล่ให้กลับ แต่ ภรรยานิมนต์ให้นั่งอยู่ก่อนจึงนั่งอยู่ เขาไล่ถึง3 ครั้งก็ไม่กลับ พระผู้มีพระภาค จึงทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามภิกษุเข้าสู่สกุล ที่มีสามีภรรยา อยู่ด้วยกัน ทรงปรับอาบัติ ปาจิตตีแก่ภิกษุผู้ล่วงละเมิด สิกขาบทที่4ห้ามนั่ง ในที่ลับ มีที่กำบัง กับมาตุคาม พระอุปนนทสักยบุตรไปสู่เรือนสหายนั่งในที่ลับมีที่กำบัง กับภรรยาของสหายนั้น เขาติเตียน พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามนั่งในที่ลับ มีที่กำบังกับ มาตุคามหรือผู้หญิง ทรงปรับอาบัติปาจิตตีแก่ภิกษุผู้ล่วงละเมิด สิกขาบทที่5 <coughs> ห้ามนั่งในที่ลับหู2 ต่อ 2กับมาตุคาม พระอุปนนทสักยบุตรไปสู่เรือนสหาย นั่งในที่ลับหูกับภริยาของสหายนั้น2 ต่อ 2เขาติเตียน พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามนั่ง ในที่ลับหู2 ต่อ 2กับมาตุคาม ทรงปรับอาบัติปาจิตตีแก่ภิกษุผู้ล่วงละเมิด สิกขาบทที่6 ห้ามรับนิมนต์แล้วไปที่อื่นไม่บอกลา พระอุปนนทสักยบุตรรับนิมนต์ไปฉันในที่แห่งหนึ่งแล้วไปสู่สกุลอื่นเสียก่อน ทำให้ภิกษุอื่นและเจ้าของบ้านที่นิมนต์ไว้ต้องคอย พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามทำเช่นนั้น ภายหลังมีเหตุเกิดขึ้นจึงทรงบัญญัติเพิ่มเติมหลายครั้ง รวมความในสิกขาบทนี้ว่าภิกษุรับนิมนต์แล้วไม่บอกลาภิกษุ ที่มีอยู่ ในวัดเที่ยวไปในสกุลทั้งหลายก่อนฉันก็ดีภายหลังฉันก็ดี เว้นแต่สมัยคือคราวถวายจีวรและคราวทำจีวร ต้องอาบัติปาจิตตี สิกขาบทที่7ห้ามขอของเกินกำหนดเวลาที่เขาอนุญาตไว้ มหานามะสักยะ ภาวนาต่อภิกษุสงฆ์ ให้ขอเภสัชได้ตลอด4 เดือน แล้วภาวนาต่ออีก4 เดือน แล้วภาวนาต่อจนตลอดชีวิต ภิกษุ ฉัพพัคคีขอเนยใส ในขณะที่คนใช้ของมหา นามะสักยะไปทำงานแม้จะถูกขอร้องให้คอยก็ไม่ยอม ก็พูดว่าภาวนาแล้วไม่ให้พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุ ไม่เป็นไข้พึงขอปัจจัยสำหรับภิกษุไข้ ที่เขาภาวนา4 เดือนได้ ถ้าขอเกินกำหนดนั้น เว้นแต่เขาภาวนาอีกและภาวนาตลอดชีวิต ต้องปาจิตตี คือไม่เป็นไข้ขอไม่ได้ แกล้งขอในเมื่อไม่มีความจำเป็นก็ไม่ได้ สิกขาบทที่8ห้ามไปดูกองทัพที่ยกไป ภิกษุฉัพพัคคีไปดูกองทัพที่ยกไป พระเจ้าประเสนทิ ทอดพระเนตรเห็นก็ทรงทักท้วงคนทั้งหลายพากันติเตียน พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุไปดูกองทัพที่เขายกไปต้องปาจิตตี ภายหลังทรงอนุญาตให้ไปในกองทัพได้เมื่อมีเหตุสมควร สิกขาบทที่9ห้ามพัก อยู่ในกองทัพเกิน3 คืน ภิกษุฉัพพัคคีมีเหตุจำเป็นไปในกองทัพและพักอยู่เกิน3 คืนมีผู้ติเตียน พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่าเมื่อมีเหตุจำเป็นต้องไปในกองทัพ ภิกษุจะอยู่ในกองทัพได้ไม่เกิน3 ราตรี ถ้าอยู่เกินนั้นต้องปาจิตตี สิกขาบทที่10ห้ามดูเคารพกันเป็นต้นเมื่อไปในกองทัพ ภิกษุ ฉัพพัคคีมีเหตุจำเป็นต้องไปพักในกองทัพ 2-3 ราตรี เธอได้ไปดูการรบการตรวจพล การจัดทัพ และดูทัพที่จัดเป็นกระบวนเสร็จแล้ว ภิกษุรูปหนึ่งในจำนวน6 รูปถูกลูกเกาทัน เพราะไปดูเขารบกัน เป็นที่ เยาะเย้ยติเตียนของคนทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ห้ามภิกษุที่พักอยู่ในกองทัพ 2-3 ราตรีไปดูการรบการตรวจพลการจัดทัพ และทัพที่จัดเป็นกระบวนเสร็จแล้วทรงปรับอาบัติปาจิตตี แก่ภิกษุผู้ล่วงละเมิด